สวัสดีครับวันนี้บริษัท General Instrument ผู้แทนจำหน่ายสินค้าสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ และอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนสำหรับสถานศึกษา วันนี้บริษัทขอนำเสนอสินค้าที่ยอดเยี่ยม ให้คุณรู้จักกันครับ เครื่องวิเคราะห์ยานยนต์ ThinkTool Expert 394 ที่พัฒนาโดย THINKCAR เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ที่ใช้เทคโนโลยี AI เพื่อช่วยให้การตรวจสอบยานยนต์ของคุณง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งรองรับทั้งรถยนต์โดยสาร รถยนต์ไฟฟ้า เริ่มต้นที่หน้าจอขนาด 12 นิ้วที่คมชัด ซึ่งรองรับการใช้งานที่หลากหลาย พร้อมระบบ TCOS ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลและการตั้งค่าเป็นไปได้อย่างง่ายดายและสะดวก นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการแสดงผลแบบแบ่งหน้าจอที่สามารถแสดงข้อมูลได้พร้อมกันหลาย ๆ แบบ จึงช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบ และเปรียบเทียบข้อมูลได้ในเวลาเดียวกัน หนึ่งในคุณสมบัติที่น่าสนใจที่สุดของ ThinkTool Expert 394 คือการซิงโครไนซ์ข้อมูล จาก VCI กับแท็บเล็ตแบบเรียลไทม์ซึ่งหมายความว่าข้อมูลการวิเคราะห์จะถูกอัปเดตทันทีบนหน้าจอ โดยไม่มีdelay ทำให้การทำงานรวดเร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้น ThinkTool Expert 394 ยังรองรับการวิเคราะห์ระดับ OE Original Equipment ที่มีฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการทำงาน การตั้งค่าโค้ดขั้นสูง การโปรแกรมออนไลน์ และอื่น ๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ และซ่อมแซมยานยนต์ได้อย่างมืออาชีพ เครื่องนี้ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทาน ด้วยวัสดุที่รองรับการตกจากความสูงถึง 1.2 เมตร และมีความหนาเพียง 11.5 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง 12,600 มิลลิแอมป์ฮาวช่วยให้คุณทำงานได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานหมดกลางคัน และที่สำคัญที่สุด ThinkTool Expert 394 มาพร้อมกับการอัปเดตซอฟต์แวร์ฟรีสำหรับรถยนต์โดยสาร และรถยนต์ไฟฟ้าเป็นระยะเวลา 2 ปีที่จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้ใช้ฟังก์ชันล่าสุดเสมอ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่มีฟังก์ชัน ครบครันทนทาน และใช้งานง่าย ThinkTool Expert 394 คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณครับ